สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการ Love Status
เพราะรักมักออกแบบไม่ได้
เย้ นะฮะรายการที่จะทำให้คุณรู้ว่าความรักเนี่ยมีหลากหลายรูปแบบหลากหลาย status กันเลยทีเดียวใช่ไหมครับนานา
ซึ่งเชื่อแน่นอนนะคะว่าแต่ละคนเนี่ยต้องมี Love Status ที่แตกต่างกันออกไปเนาะ
โดยเฉพาะแขกรับเชิญของเราวันนี้นะครับ ดูซิว่า Love Status ของพวกเขาเนี่ยอยู่ในสถานะไหนนะครับอ่ะเราไปดูแขกรับเชิญประจำวันนี้กันดีกว่าครับผมนานา
ท่านแรกเลยค่ะ
น้องพัตเตอร์ครับผมเย้ แขกรับเชิญคนที่สองนะฮะน้องแองจี้ แขกรับเชิญคนที่สามนะครับน้องซันนี่ เอาแล้วนะครับนานาเราไปดูกันดีกว่านะครับว่า Love Status ถูกต้องนะครับ
Status ของเขาเป็นไง
เราไปดูแขกรับเชิญคนแรกของเราก่อนดีกว่านะครับตอนนี้
น้องพัดคะ
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ Love Status ของน้องพัดตอนนี้เป็นยังไงคะ
ดูหน้าผมสิครับตอนนี้แบบกำลังเศร้าเลยฮะ
อ๋อ
อ๋อ นะฮะ ว่าแล้วทำไมถุงใต้ตาถึงเยอะเป็นพิเศษนะฮะ แอบร้องไห้เพราะว่าความรักมานี่เอง อกหักรักคุดแฟนทิ้งหรือว่าคิดเหมือนครับน้องพัด
เพิ่งจะอกหักมาหมาดๆเลยครับ
อ
อ่
ื
ช่วงนี้ก็
า
ม
ต้องดูแลหัวใจเล็กน้อยครับ
นะฮะ เพราะฉะนั้นสาวๆที่กำลังดูอยู่เนี่ยสามารถที่จะมารักษาน้องพัดให้เปลี่ยน
เออ
status ไปเป็น in love ได้ไหมฮะ
ได้อยู่แล้วครับ
ว้าว อ่า น้องแองจี้บ้างดีกว่าครับผมนานา
แองจี้ค่ะสาวสวยแบบนี้เนี่ยความรักสถานะตอนนี้เป็นยังไงคะ
ไม่รู้จะเลือกใครอะค่ะ
อ่าฮะ
แต่แบบว่า
สวยเลือกได้
ถูกเธอเลือกได้นะฮะแล้วไม่คิดว่าจะเลือกใครหรือที่แบบใครสักคนหนึ่งอะไรอย่างนี้เหรอครับแองจี้
นะคะก็ คิดว่าคนที่ดีที่สุดคนนั้นก็คงจะต้องอยู่คนสุดท้ายให้เราได้เห็นก็คือต้องดูกันต่อไปว่าจะ
อ๋อ
อืม
เป็นใครแค่นั้นเอง
ว้าว status แบบสวยเลือกได้ไง
ใช
นานาอาจจะไม่เข้าใจเพราะว่าหน้านานาเนี่ยโอ้เลือกไปแล้วไงอืมเข้าใจเข้าใจอ่ะมาถึงคนสุดท้ายของเราดีกว่านะฮะ
่ เลือกไปแล้ว ใช่ น้องซันนี่ เป็นยังไงคะ ความรักตอนนี้สถานะของเราเนี่ยยังไงเอ่ย
ตอนนี้ก็รุ่นรุ่นดอนๆครับ
ครับผม
อ๋อเหรอ
ใช่ครับทะเลาะกันบ้างฮะตอนนี้
อ
อ๋
ใช่ครับ
ืม ส่วนใหญ่จะทะเลาะกันถึงเรื่องไหนเป็นพิเศษครับผมซันนี่
อ
เออเรื่องเล็กๆน้อยๆมากกว่าที่แบบ
ไร้สาระ
เรื่องที่ไม่ใช่และสาระที่ไม่ควรทะเลาะมากกว่าครับ
อ๋อ
อ๋อ บอกแล้วไงว่าลิ้นกับฟันอยู่ใกล้กันนี่ยังกระทบกระทั่งกันได้คุณผู้ชม เพราะฉะนั้นความรักมันก็เป็นแบบนี้แหละนะฮะ ก็ต้องมีกระทบกระทั่งกันบ้างเป็นเรื่องธรรมดา
ใช่
นั่นคือ Love Status ของแขกรับเชิญของเราในวันนี้ครับผมนานา
ใช่แล้วค่ะ แต่วันนี้นะคะเรามาเข้าสู่คำถามแรกกันเลยดีกว่า
ครับผม
วันนี้เราจะมาพูดคุยนะคะถึงคำถามที่นานาเชื่อว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นเรื่องใกล้ตัว
ถูก
หลายคนเคยเจอมาแล้ว
ถูกต้อง
คำถามของเราคือ
คำถามของเราในวันนี้นะครับคำถามแรกก็คือคำบอกลาที่ทำให้คุณเสียน้ำตามากที่สุดเนี่ยคือคำบอกลาแบบไหนครับ
เอ๊ะพัดคะคำบอกลาอะไรที่มันรู้สึกว่าอื้อหือมันจี๊ดใจอยากจะตายตรงนั้นเลย
ถูก
โหจริงๆนี่มีหลายคำมากนะแต่ว่าที่เพิ่งโดนมานี่คือแบบว่าเราเข้ากันไม่ได้ครับ
อ๋อ
อ๋อ
เราเข้ากันไม่ได้ทำไมถึงเข้ากันไม่ได้อะครับ บางคนเข้าทางประตูหลัง บางคนเข้าทางประตูหน้า
ไม่ได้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 
อ๋อไม่เกี่ยวใช่ป่ะอ๋อโอเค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 
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เข้าคนละแบบละฮะอันนั้น
อ๋อ ก็คือเข้ากันไม่ได้นั่นเอง
ใช่ครับ
ครับผมนะฮะอ่ะมาถึงแองจี้ผู้หญิงบ้างคำบอกลาคำไหนสำหรับผู้หญิงเราเนี่ยนะครับ
อืมนะคะ
ที่แบบว่า โอ้โหมันแบบโอ้ยมันไม่ไหวจริงๆแล้วอะคำนี้อะ
ก็คงเป็นเจอคนใหม่แล้วอะไรแบบเนี้ยแล้วเราก็กลายสถานะกลายไปเป็นของเก่า
อ่าฮะ อืม
แล้วก็ อินกับคนใหม่มากกว่าอันเนี้ยเจ็บรู้สึกเจ็บสุดเลย
แบบฉันมีคนใหม่แล้วอะไรอย่างเงี้ยหรอ
ใช่แล้วที่สำคัญถ้าเกิดคนใหม่เนี่ยเกิดหน้าแบบสวยกว่าอะไรกว่าโอเคเราก็จะยินดีกับเขาไปด้วยแต่คือในใจก็เจ็บแต่ถ้าเกิด
อือฮึ เออ
หน้าแบบว่าไม่ไหวแย่จริงๆอะไรอย่างนี้นะคะก็จะรู้สึกว่า
ครับ
ทำไมไม่เลือกฉัน
อ๋อ
ทำไมไม่เลือกฉัน
เอ
ใช่นะฮะ
ฉันผิดตรงไหนฉัน
อ
ทำไมเลิกคบกับนางฟ้าไปคบกับปลวกได้อย่างไร
ไม่ดีตรงไหน อะไรอย่าง
เออ
ทำนองนั้นนะอันนั้นเข้าใจนะฮะอ่ะไปที่ซันนี่บ้างดีกว่าครับผมคำบอกลาคำไหนที่รู้สึกว่ามันจี๊ดใจมันทำให้เสียน้ำตามากที่สุดในสายตาของซันนี่ฮะ
อืมเธอดีเกินไป
โอ
เธอดีเกินไปโอ๊ยเป็นคำบอกลาที่แบบว่าแบบ
้
fever มากๆเลยเนาะ
ดีเกินไป
ใช่
ใช
หล่อเกิน่ไปอ่ะเรา
ถูกนะฮะเป็นคำบอกลาที่พี่ก็โดนบ่อยมาก
เอาเหรอคะ
ครับผมเพราะว่าพี่หล่อเกินไปเสมอนะฮะเออนะ
เอาละค่ะตอนนี้นะคะเราขอไปดูนะคะผลสำรวจกันบ้างดีกว่า
ครับผม
จากคนจำนวนหนึ่งนะคะซึ่งคละอายุนะคะแล้วก็คละหน้าที่การงาน
อืม คละเพศคละวัยด้วยนะครับ
ถูกต้อง ไปดูกันว่าเขามีความคิดเห็นยังไงว่าคำบอกลาอันไหนที่รู้สึกมันโหดร้ายที่สุดเราเรียงระดับมาเป็นหนึ่ง สองและสามไปชมกันเลยค่ะ
ครับผม
พร้อมแล้วนะคะเราไปดูคำตอบจากผู้เข้าแข่งขันของเรากันเลยค่ะหนึ่ง สอง สามไปเลยค่ะโอ้ตอบแตกต่างกันเลยอ่ะพี่บอย
ใช่แล้วนะครับอ่ะไปถามความคิดเห็นกันดีกว่านะครับว่าแต่ละคนเนี่ยคิดเห็นอย่างไรถึงตอบไม่ซ้ำกันเลยทีเดียวครับผมนานา
พัตเตอร์ค่ะนะคะ
เริ่มต้นที่พัตเตอร์ก่อนนะครับตอบข้อสองก็คือเราเข้ากันไม่ได้ทำไมถึงคิดว่าเป็นเราเข้ากันไม่ได้ครับพัตเตอร์
ก็ด้วยความที่ผมเพิ่งโดนเหตุผลอันเดียวกันมาเนี่ยแหละครับ
โอ้ตรงเนาะ
ใช่ไหม
ใช่ป่ะ
ชีวิตตรงเลยใช่ก็เลยคิดว่า
เห็นมะ
Love Status ของคนอื่นๆก็อาจจะใกล้เคียงกับเราอะไรประมาณนี้
โอ้โหนะครับเป็นคำพูดที่มีเหตุผลมากๆอ่ะตรงไปพัตเตอร์หน่อยเลยดูดีแล้วก็มีเหตุผลจริงๆเข้ากับหน้าตาของน้องพัตเตอร์มากๆเลยนะฮะไปดูที่สุภาพสตรีท่านเดียวของเราบ้างครับผมนานา
ตอบข้อสามนั่นก็คือข้อสามคือ
ข้อสามคือขอโทษนะเรามีคนใหม่แล้วนะฮะ
อืม
ทำไมครับผมแองจี้
อันนี้ก็ อย่างที่บอกเหตุผลไปค่ะผู้หญิงก็เป็นเพศที่แบบเอาจริงๆแล้วเหมือนจะรับความจริงได้แต่พวกเรารับความจริงไม่ได้หรอกค่ะพอเจอเหตุผลแบบนี้เราก็รู้สึกว่าแล้วฉันทำผิดอะไรฉันไม่ดีตรงไหนฉันไปทำอะไรให้เธอโกรธ
อ่าฮะ อ่าฮะ
อืม
แล้วทำไมถึงต้องทิ้งฉันไปมันก็เลยเป็นเหตุผลที่น่าจะเสียใจมากที่สุดว่าเขาเจอคนใหม่ดีกว่าแล้วเอาเวลาไหนไปเจอกันล่ะ
อ่า
นั่นไงอ่า นะฮะมีเหตุผลมากๆไปถึงผู้ชายพูดน้อยของเราบ้างดีกว่านะครับซันนี่ทำไมถึงเลือกข้อหนึ่งครับเธอดีเกินไปสำหรับฉันเออฉันนี่มันไม่ดีตรงไหนเหรอทำไมคิดอย่างนั้นฮะ
ก็เคยโดนมาอย่างเงี้ยฮะแล้วแฟนก็บอกว่าเธอดีเกินไป
ครับ
โอ
อือหือ
ใช่จริงๆก็บอกสิว่าถ้าเกิดว่าไม่ชอบคนดีๆก็บอกสิอะไรอย่างเงี้ย
้
อ๋อ
ทำตัวไม่ดีใส่เข้าไปเลย
จะได้เป็นคนเลว
ใช่
ใช่อะไร
เออ
ใช่
แถวๆบางขวางไงคลองอะไรนั่นนานา
เอ อ คลองเปรม
โอ้อะไรอย่างเงี้ยหาได้เยอะเลยแฟนที่แบบว่าไม่ดีอะไรอย่างนี้เนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นเรามาดูกันดีกว่าครับผมนานาว่าข้อไหนนะครับคือ status นะครับที่หลายคนให้ความคิดเห็นว่านี่แหละเป็นคำบอกลาที่ทำให้เสียน้ำตามากที่สุดนะครับ
แล้วมาติดตามกันในช่วงหน้านะคะว่าคำตอบนั้นคืออะไรสักครู่เดียวกับ Love Status เพราะรักมักออกแบบไม่ได้
เพราะรักมักออกแบบไม่ได้